แต่ละประตูเนี่ยจะมีลักษณะของช่องสี่เหลี่ยมอยู่ทางด้านข้างนะคะ ก็คือน่าจะไว้ ถ่ายรูปแล้วออกด้านข้างเลยนะคะ ไม่งั้น จะมี
จะแช่นะจะแช่กดแล้วมือลงเลยครับ หมดแล้วมองไม่เห็นเลยมันผ่านไปแล้ว
ออกมาเลยค่ะออกมาเลยออกด้านข้างแบบนี้เลยค่ะ อ่าผ่านออกมาเลยออกมาเลย อ่าไม่ให้ดันนะคะ เลย ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะอย่าเกินนะคะ
วิดีโอครับพี่ทีวีทีวีทีวี
อ่าให้ให้คนข้างหน้าออกก่อนรบกวนนักท่องเที่ยวทุกท่านถ่ายรูปเสร็จแล้วออกด้านข้างเลยนะคะ
ไม่ได้บังใครไม่ได้บังใคร
ด้านหน้า ออกทางนี้ค่ะอย่าดันนะคะ อ่าออกมาเลยค่ะออกมาเลยอ่าขอร่วมมือทุกท่านนะคะด้านหน้า อ่า ร่วมร่วมแบ่งกันตรงนี้เลยนะคะเสียสละนิดนึง เห็นแล้ว
เรามาสาย
นะครับพระอาทิตย์เนี่ยขึ้นประมาณหกโมงห้านาทีนะครับแล้ววันนี้ก็ส่องตรงทั้งสิบห้าช่องประตูนะครับนักท่องเที่ยวหลายท่านนะครับที่มาเนี่ยก็ได้ชมความสวยงามของปรากฏการณ์นี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับทางอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งได้ใคร่ขอความกรุณานักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับในกรณีที่มาเที่ยวชมอย่างนี้เนี่ยก็ขอความกรุณาให้อยู่ในระเบียบนะครับแล้วก็ ทำตามกฎกติกานะครับเพราะว่าเรามากันเยอะนะครับแล้วเราก็เป็นพี่น้องชาวไทยทั้งกันทั้งนั้นนะครับเมื่อดูเสร็จแล้วเนี่ยขอให้ช่วยเดินออกด้วยความรวดเร็วเพื่อพี่น้องเราท่านอื่นที่ต่อคิวด้านหลังจะได้ดูต่อนะครับวันนี้ก็อาจจะมี ความ ชุลมุนวุ่นวายนิดหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งก็ได้รับชมความสวยงามดังกล่าวครับผม
ครับคาดการณ์ว่าจะ ขึ้นตรงกี่วันนะที่คาดการณ์ไว้
ก็วันที่สามเมษายนนะครับถึงวันที่ห้าเมษายนครับผม